รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
หายใจเข้า หายใจออก ซ้ายย่าง ขวาย่าง พูดแต่น้อย ฉันอย่างสงบ ไม่ส่งเสียงดัง ไม่วิ่ง กระโดดโลดเต้น นี่คือความสำรวมขั้นพื้นฐานของสามเณรรากแก้วศาสนทายาทที่พึงปฏิบัติ ถึงแม้ว่าในความจริงแล้ว โดยความที่น้องๆยังเป็นเด็กวัยคึกคะนองแบบนี้ ก็อาจจะยังไม่สามารถสำรวมได้อย่างที่ตั้งใจไว้ แต่ด้วยความพยายามของพระพี่เลี้ยงและทีมงานที่ต้องการสร้างนิสัยและกิริยามารยาทให้เป็นไปตามพระวินัยแห่งสงฆ์จึงทำให้เกิดภาพเหล่านี้ขึ้นมาได้
ตอนนี้ก็ความสำรวมก็คือฝึกเรื่องการยืนการเดินการนั่งคือฝึกในอิริยาบถสองอย่างก็คือสำรวมกายกับสำรวมวาจาสองอย่างสำรวมกายก็คือว่าฝึกให้เวลาไปไหนเนี่ยให้ใช้การเดินเอาแล้วก็พยายามพูดให้น้อยลงจากเดิมที่เป็นคนพูดมากๆก็ให้พูดให้น้อยลงแล้วก็สำรวมวาจาในด้านสองด้านนี้นะที่ฝึกอยู่ขั้นตอนการฝึกระเบียบก็คือเอามาตอนแรกเอามาแล้วก็เราก็ศึกษาสามเณรก่อนว่าเราจะฝึกในด้านไหนหลายๆรูปนี่ก็เป็นด้านพื้นฐานหมดเลยพื้นฐานก็คือว่าฝึกให้นั่งให้ยืนให้เป็นก่อนคือนั่งเพราะว่าการยืนการนั่งของพระเณรเนี่ยจะต่างกับโยมเพราะว่าโยมนี่อยากลุกก็ลุกได้เลยเพราะว่าเขาใส่เสื้อผ้าถ้าเป็นพระเณรเนี่ยถ้าลุกนี่ก็จะต้องค่อยๆลุกเป็นจังหวะนะเป็นจังหวะมีนับ1 2 3 4แต่ว่านับในใจค่อยๆลุกฝึกการยืนนั่งการนั่งแล้วก็ฝึกว่าเวลาเรากระบวนการว่าเราไปที่ไหนเนี่ยเราต้องสำรวมเข้าไปไม่เสียงดังเข้าไปเทคนิคและวิธีการสอนคืออันดับแรกนี่จะดูสามเณรก่อนมีสามเณรทั้งหมดด้วยกันในโครงการเนี่ย36 รูปก็จะดูว่าใครที่จะมีเรื่องระเบียบคนนี้ดีอยู่แล้วก็จะไม่เพิ่มเติมให้เยอะเท่าไหร่ก็จะพูดประมาณย้ำไม่เยอะ
เก็บเตียง พับจีวรจนเหมือนเราจะเก็บมันแค่นี้
ตอนที่เหมือนแบบตอนที่ทำวัดก็ต้องตั้งใจ
ไม่ร้องไห้
ตอนแรกเหมือนตอนนั่งจะแบบ นี้เราแบบ ขยับตอนนี้ก็จะแบบนั่ง นิ่งๆ
แล้วก็ ตอนที่ควร จะ แบบไม่พูดหรือไม่เสียงดังก็จะไม่ควรเหมือนตอนทำวัด คือเราสวด ได้แต่ว่าห้ามอย่า ตะโกน
นั่งสมาธิ มันไม่คุย แล้ว ก็ห้ามวิ่งแล้วห้ามวิ่งเล่น แล้วห้ามเล่นขวดน้ำ
อาจจะความรับผิดชอบมั้ง
คุณสมบัติของสมณะต้องประกอบไปด้วย3อย่าง คือ 1. ต้องสงบกาย คือมีความสำรวมในการกระทำทุกอย่าง รวมไปถึงกิริยามารยาทตามหลักศีลธรรม 2. ต้องสงบวาจา คือการพูดจาให้อยู่ในกรอบของความพอดี มีความสุภาพ สงบเสงี่ยมในคำพูด และการใช้ภาษา เป็นไปตามข้อปฏิบัติและประเพณี 3. ต้องสงบใจ คือการทำใจให้สงบปราศจากกิเลสครอบงำ ไม่ว่าจะเป็นโลภ โกรธ หลง หรือความพยาบาทใดๆก็ตาม ต้องตั้งมั่นอยู่ในสมาธิภาวนา ก่อนอื่น ก่อนที่เราจะเข้าใจในข้อนี้ ต้องทำความเข้าใจในเรื่องของอินทรียสังวร อย่างละเอียดซะก่อน คำว่าอินทรียสังวร หรือการสำรวมอินทรีย์นั้น คือสำรวมตา หู จมูก ลิ้น กาย และใจ หรือที่เรียกกันว่าอินทรีย์6ประการ ในการรู้กระทบสิ่งที่ปรากฏทางตา ทางเสียง ทางกลิ่น และทางรส รวมไปถึงสัมผัสต่างๆ และเป็นใหญ่ในการนึกคิด และรู้สิ่งต่างๆ นี่คืออินทรีย์6ประการตามนัยยะของอินทรียสังวรศีล ส่วนการสังวร หรือการสำรวมนั้น เป็นการสังวรด้วยกุศลธรรม คือ ด้วยสติ ขันติ ปัญญา วิริยะ เป็นต้น ดังนั้นการสำรวม การสังวร จึงไม่ใช่แค่ดูแต่ภายนอกที่สำรวม แต่เป็นการงดเว้นจากอกุศลกรรม คืออกุศลไม่เกิด เมื่อได้เห็น ได้ยิน ได้กลิ่น ลิ้มรส และกระทบสัมผัส คิดนึกก็ไม่เป็นอกุศล เพราะกุศลธรรมเกิดขึ้นก็คือสติและปัญญาเกิดขึ้นในขณะนั้น ชื่อว่าสังวรสำรวมในขณะนั้น
อย่ารดตอนเที่ยงเพราะถ้าเกิดรดตอนเที่ยงบางทีแบบ
อ๋อ
ใบไม้มันใช้น้ำไม่ทันมันแบบ สามารถสำลักน้ำได้
ระเหยก่อน
อ๋อ อ๋ออ๋อเป็นความรู้ใหม่ของพระอาจารย์เลยนะว่าถ้ารดเยอะเดี๋ยวต้นไม้จะสำลักน้ำใช่ไหมลูก
ใช่ครับตอนเที่ยงครับ
อ๋อเราต้องรดแบบพอดีพอดีใช่ไหมลูก
ใช่ครับตอนที่อากาศมันพอดีอะครับ
อื
อย่ารดอากาศที่ร้อนจัดหรือหนาวจัด
ม อืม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  สามเณรเกตลูก บวชมา3 วันนี้สามเณรเกตได้อะไรบ้างลูก
ได้ความระมัดระวังครับ
ความระมัดระวัง ยังไงยังไงลูก
ที่ผมบอกว่าถ้าสมมุติเราทำบาตรหล่นเราจะไม่ได้กินอาหารหรือว่า
อ๋อ
ถ้าตอนอาบน้ำอะครับ
อืม
ถ้าเราไม่ระมัดระวังเราอาจจะทำ พวกขันพวกอะไรหล่นหรือไม่ก็
อืม
ครับ
ก็คือพระอาจารย์ท่านที่พาไปตักอาหารพาไปส่งน้ำก็คือให้มีความระมัดระวังใช่ไหม
ครับผม
ค่อยๆทำอย่างมีสติใช่ไหมลูก
ครับผม
ไม่เหมือนอยู่บ้านเนาะ
ใช่ครับ
ครับ
ทำยังไงก็ได้ใช่ไหมไม่มีคนพระอาจารย์คอยดูแลใช่ไหม
ครับผม
อ๋อแล้วสามเณรปันปันล่ะลูก
สำหรับ3วันนี้ที่ผมเรียนรู้มาครับ ผมเรียนรู้เรื่องที่ว่าความมีสมาธิใน การมุ่งมั่นไปถึงเส้นชัย
อืม อืม มีความการมีสมาธิ
ใช่
ในการมุ่งมั่นเลยใช่ไหมลูก
มีความอดทน
ความอดทนด้วยใช่ไหมโอ้
ใช่ครับเพราะเมื่อวานนี้
มุ่งมั่นสมาธิอดทน
ผมถอดรองเท้าแล้วก็แบบเดินโดยถือรองเท้าไปด้วยอะครับผมเหยียบก้อนหินผมก็รู้สึกเจ็บแต่ผมก็ไม่สนใจผมก็
อืม
เดินต่อจนกระทั่งถึงที่วัดครับ
โอ้ถอดรองเท้าเดิน แล้วเหยียบก้อนหินเรารู้สึกเจ็บใช่ไหม
ครับ ใช่ครับคนอื่นบอกว่าเจ็บเจ็บเจ็บผมก็ถอดรองเท้าผมก็เดินผมก็รู้สึกเจ็บแต่ผมทน
อ๋อเราก็รู้สึกเจ็บเหมือนกันแต่เราก็มีความอดทนใช่ไหมโอ้
ครับผมก็ใส่รองเท้ามานะครับใส่รองเท้าไประยะหนึ่งแล้วผมก็ถอดรองเท้าครับ
ปกติ อ๋อคือเราอยากลองใช่ไหมลูก
ใช่ครับเพราะเนื่องจากผมจะให้คนอื่นเห็น
อืม
คนอื่นเขาร้องเจ็บกันตลอดทางเลยครับ
อ๋อ
ผมก็เลยโชว์ดูว่ามันเป็นยังไงถ้าเกิดแบบนี้
อ๋อพระอาจารย์เข้าใจถูกไหมลูกว่าเพื่อนๆพี่ๆสามเณรบางรูปไม่ได้ใส่รองเท้าไป
ครับ
แล้วพอเดินเหยียบบนหินก็มีความเจ็บใช่ไหม
ใช่ครับ
ในขณะที่ตัวสามเณรปันปันได้ใส่รองเท้าไปด้วย ก็เลยถอดรองเท้าเดินเพื่อจะรู้ว่ามันเจ็บจริงไหม แล้วมันก็เจ็บใช่ไหมลูก
ใช่ครับแต่ผม ก็จะให้คนอื่นดูว่ามันถ้าเกิดเรามีความอดทนเราสามารถมุ่งมั่นไปถึงเส้นชัยได้ครับ
ถ้าเรามีความอดทนเราสามารถมุ่งมั่นไปถึงเส้นชัยได้ โอ้ ไม่ธรรมดานะสามเณรปันปัน เป็นยังไงบ้างคนโยมถ้าเรามีความอดทนเราสามารถไปถึงเส้นชัยได้ เป็นข้อคิดจากสามเณรที่ว่าบวชมาแค่3วันได้อะไร สามเณรเกโต
ครับ
ตอนที่มาบวชเนี่ย คิดว่ามีอะไรตั้งใจอยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเองไหมลูกจากปกติอย่างเงี้ยลูก
มีครับ คืออยากเปลี่ยนแปลงว่าแบบ อยากให้ใจเย็นลงครับ
อยากเปลี่ยนแปลงให้ใจเย็นลงใช่ไหม
ครับผม
มันเป็นยังไงลูกเล่าให้อาจารย์ฟังหน่อยได้ไหม
คือบางครั้งผมก็แบบใจร้อนแบบว่า ใจร้อนมากๆอย่างเช่นเวลาผมหิวผมก็จะขอข้าวเลย แล้วเวลาไม่ได้ข้าวผมก็จะบางครั้งผมก็โมโหครับ
คืออยู่บ้านถ้าอะไรไม่ได้ดั่งใจเราก็จะโมโหเลยใช่ไหม แล้วพอมาอยู่ที่นี่เป็นยังไงลูกฉันก็ต้องฉันพร้อมกันอาบน้ำพร้อมกันเลิกก็เลิกพร้อมกันเป็นยังไงบ้างลูก
ครับผม รู้สึกว่าเราใจเย็นลงครับ
อ๋อ เราจะเย็นลงเนาะเราไม่เอาแต่ใจเหมือนอยู่ที่บ้านใช่ไหมลูกเพราะที่นี่ก็คือเราอยู่ด้วยกัน
ครับผม ครับ
ฉันพร้อมกันนอนพร้อมกันใช่ไหมลูกตื่นก็ตื่นพร้อมกันใช่ไหม
ครับ ครับ ครับ
อ๋อเป็นเรื่องที่ดีใช่ไหมลูกได้ฝึกตัวเองเนาะ แล้วสามเณรปันปันล่ะลูก
อ๋อผมมีปัญหาเรื่องการรอคอยครับเนื่องจากตอนที่ผมยังเป็นเด็กปกติอะครับผมไม่ค่อยรอคอยผมจะอยากได้นู่นนี่นั่นตอนนี้อะครับแต่ตอนผมมาที่นี่ผมก็ต้องรอคอยจนกว่าจะได้กินอาหาร
อืม
ผมก็รู้สึกว่าผมแบบ รู้จักความรอคอยและหลังจากนั้นผมก็เป็นคนขี้ใจร้อนครับ
อืม
เหมือนกับสามเณรเกตครับ
อ๋อก็คือปกติอยู่บ้านเราอะไรไม่ได้ดั่งใจเราก็จะหงุดหงิดโมโหใช่ไหม
ก็ใช่อยู่นะครับ แต่ส่วนใหญ่ผมจะแบบเลือกมากกว่าครับ
อืม อืม
เลือกว่าจะเล่นหรือว่าจะกินนะครับผมจะตั้งกฎเองด้วยครับแต่ที่นี่ผมตั้งกฎเองไม่ได้ครับ
อ๋อ งั้นพระอาจารย์เข้าใจถูกไหมลูกว่า3 วันที่ผ่านมาสามเณรเกตสามเณรปันปันได้มีความรู้จักรับผิดชอบตัวเองถูกไหมครับรับผิดชอบตัวเองในการห่มผ้าในการตื่นในการทำอะไรด้วยตัวเองใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
แล้วก็มีการรู้จักไม่เอาแต่ใจใช่ไหมลูก
ใช่ครับ
ครับผม
เพราะว่าต้องทำอะไรพร้อมเพื่อนใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ครับ
ไม่สามารถหิวตอนไหนก็กินง่วงตอนไหนก็นอนได้ใช่ไหมลูก
ครับ
แล้วก็รู้จักรอด้วยใช่ไหมลูก
ครับผม
ใช่ครับ
เพราะว่าบางครั้งเราก็ต้องรอเพื่อนใช่ไหมครับ
ครับ
เพราะเราไม่ได้แค่รูปเดียวเนาะเรามีเพื่อนๆอีกตั้งหลายรูปเนาะ
ครับ
แล้วสามเณรเกตมาบวชแบบนี้คุณพ่อคุณแม่ เป็นยังไงบ้างครับคิดอย่างไร
คุณพ่อคุณแม่โอเคครับ
อืม โอเคยังไงช่วยอธิบายให้อาจารย์เข้าใจหน่อย
คือคุณพ่อคุณแม่ไม่ได้แบบ คือตอนแรกคือคุณพ่อคุณแม่ก็ไม่ได้แบบบังคับหรืออะไรครับ
อืม
ถ้าผมบอกว่าผมอยากมาบวชพ่อคุณแม่ก็โอเคได้ครับ
อืม ก็คือสามเณรเกตอยากบวชคุณพ่อแม่ก็ยินดีเนาะ
ครับ
ในการที่จะมาบวชตรงนี้ใช่ไหม
ครับผม
กระบวนการของพลังในการบำบัดจากคริสตัล Singing Bowl เนี่ยค่ะเกิดจากการเคาะ และหมุน การเคาะก็จะเกิดพลังคลื่นเสียงซึ่งโบทั้ง7ใบอะค่ะก็จะมีตัวโน้ตทั้ง7ตัวโน้ต ซึ่งถ้าเราสืบค้นในแนวของการใช้ดนตรีบำบัดอะค่ะเสียงจากตัวโน้ตทั้ง7ตัวโน้ต จะช่วยบำบัด ในเรื่องของสภาวะของจิตใจและร่างกายได้ ตัวคลื่นเสียงจะมีพลังงานคลื่นเสียงที่สามารถเข้าไปในเซลล์ภายในร่างกายของเราไปช่วยจัดเรียงโมเลกุลภายในเซลล์ภายในร่างกายของเราให้เป็นระเบียบ จึงเป็นสาเหตุให้ ถ้ามีกลุ่มคนที่ป่วยนะคะหรือว่าเป็นโรคต่างๆเนี่ยเมื่อได้รับฟังคลื่นเสียงบำบัดจาก Crystal Singing Bowl แล้วเขาจะรู้สึกว่าผ่อนคลายนะคะแล้วก็บรรเทาอาการเจ็บปวดจากอาการของโรคที่เขาเป็นได้ และระดับของคลื่นเสียงเนี่ยจะส่งสัญญาณไปถึงสมองก็คือไปปรับจูนคลื่นสมองให้อยู่ระดับถึงเตต้าก็คือระดับที่เราเข้าสู่ในขั้นของสมาธิเมื่อจิตเรามีสมาธิก็จะทำให้เราหายจากอาการเจ็บป่วยได้ค่ะ
วางจิตนิ่งค่ะเป็นสมาธิเลยค่ะ เพื่อที่ว่าเราจะได้ดึง พลังจากการที่เราภาวนากับพระสูตรเพราะว่าถ้าเป็นพระสูตรเนี่ยค่ะ
ส่วนใหญ่จะเป็นผู้หญิงไหมครับพระอาจารย์ที่แต่งงานกับ คนญี่ปุ่นนะครับพระอาจารย์
ครับ
ใช่ไหมครับ
ส่วนมากก็เป็นโยมผู้หญิงที่มาแต่งงานกับคนญี่ปุ่นครับ
ครับ ครับแล้วก็เวลามาวัดก็พาสามีมาด้วยใช่ไหมครับอาจารย์
พาสามีแล้วก็พาลูกมาด้วยบางทีก็เป็นคนที่รู้จักเนี่ยเข้ามาด้วย
อ๋อพาลูกมาด้วยครับ ครับครับ
คนญี่ปุ่นส่วนใหญ่ก็เป็นพุทธอยู่แล้วใช่ไหมครับ
เป็นพุทธอยู่แล้วครับใช่ครับ
อืม
ครับ
แล้วพระอาจารย์ครับมีจำนวนคน ไทยที่อยู่ในประเทศญี่ปุ่นมากไหม
ก็มีหลายหมื่นครับ
โอ้หลายหมื่นเลยล่ะ
เป็นหมื่นครับเป็นหมื่น
ครับแล้วปัจจุบันวัดนอกจากวัดปากน้ำเราแล้วมีวัดอื่นอีกไหมครับพระอาจารย์ในญี่ปุ่นนี้
ตอนนี้ก็มีหลายวัดด้วยกันนะที่มาก่อตั้งที่ญี่ปุ่นนี่นะครับ
ครับ ครับรวมแล้วถึง 4-5 วัดได้ไหมครับอาจารย์
เกินครับตอนนี้
โอ้เกินเหรอครับ
เกินแล้วครับ
อ๋อเราถือได้ว่าเป็นวัดแรกได้ไหมครับอาจารย์
ก็ถือว่าเป็นวัดแรกได้
วัดแรกในประเทศญี่ปุ่นแสดงว่า
ครับ
20 ปีที่แล้วไม่มีวัดในนี้เลยนี่คือวัดแรกเลยนะครับ
ครับ ครับน่าจะเป็นวัดแรกเลย
อ๋อพระอาจารย์พอทราบไหมครับเหตุใดหลวงพ่อ สมเด็จวัด ปากน้ำจึงเลือกที่จะมาตั้งวัดที่นี่ครับ
ก็จุดตั้งแต่แรกนะครับก็มีความมุ่งหมายก็ของพระเดชพระคุณพระมงคลเทพมุนีหลวงพ่อสดนะครับ
ครับ
ท่านมีความประสงค์อยากจะมา สร้างวัดเพื่อที่จะเป็นที่พึ่งทางใจให้กับคนไทยที่อยู่ที่ญี่ปุ่น
ครับ อืม
เสร็จแล้วก็แต่ว่าหลวงพ่อท่านก็ เสียไปก่อนแล้วก็ต่อมาก็หลวงพ่อเจ้าคุณสมเด็จ
ครับ
โอ้ท่านเคยมาญี่ปุ่นไหมหลวงพ่อสด
อ๋อ
หลวงพ่อสดไม่เคยมาครับแต่ท่าน
อ๋อ
อืม
มีความตั้งใจ
ครับ
แปลกเนาะ
เป็นดำริท่านนะครับ
ครับไป ครับ
เน้นที่ญี่ปุ่นเลย
เน้นที่ญี่ปุ่นเลยครับ
อืม
เพราะว่าบุคลิกลักษณะคนญี่ปุ่นเนี่ยเอาจริง
ครับ
เอามาฝากไว้พูดง่ายๆ
ครับผม
อืมครับ
ก็เลยหลวงพ่อเจ้าคุณสมเด็จก็มาดูอยู่หลายรอบครับกว่าจะได้
ครับ
สถานที่
สถานที่ที่จะมาจัดตั้งวัดครับ
ครับ ครับรูปแบบของโบสถ์เป็นจำลองมาจากวัดราชบพิธไม่มาจากวัด
วัดเบญจมาบพิตรครับ
เบญจมบพิตรใช่ไหมครับ อ๋อเป็นรูปแบบที่ตั้งใจที่จะจำลองมาเลยใช่ไหมครับ
อืม
ใช่ครับ
ขนาดเล็กกว่าใช่ไหมครับ
ขนาดเล็กกว่า
อ๋อครับครับแต่ว่ามิติอะไรย่อส่วนมา
ย่อส่วนมาครับ
ครับครับเป็นจตุรมุขใช่ไหมครับ
เป็นจัตุรมุขครับ
ครับ หลวงพ่อสมเด็จวัดปากน้ำเองท่านได้เดินทางมาที่นี่หลายครั้งไหมครับท่าน
หลวงพ่อตั้งแต่สร้างวัดนี่ทุกปีหลวงพ่อจะ มาที่นี่ตอนช่วงกฐินนะครับหลวงพ่อจะมาทุกปีครับ
อืมครับ ครับ
หลวงพ่อจะมีความเป็นห่วงเป็นใยแล้วก็จะมาเดินเวลามาแล้วก็ท่านจะเดินดูเนี่ยรอบๆเนี่ยครับเนี่ย
อืม
ครับ
รอบวัดรอบบริเวณวัด
จะขยายวัดได้ยังไง
<laughs> ท่านก็จะดูหมดแล้วครับว่าทำอะไรไปบ้างยังไงบ้างครับมาตรวจดู
อืม ครับ ครับ
อืม
ครับ
โอ้จนปัจจุบันท่านอายุมากแล้วเลยไม่สะดวกเดินทางมาใช่ไหมครับท่าน
ครับไม่สะดวกเพราะว่าแพทย์ไม่ให้เดินทางแล้วครับ
อ๋อครับ
อืม
ค่อนข้างไกลนะครับญี่ปุ่นเนี่ย 6-7 ชั่วโมงนะครับครั้งสุดท้ายที่หลวงพ่อมาการกฐินปีไหนครับอาจารย์
ครับครับ ครับ ประมาณ4-5 ปีที่แล้วนะครับ
อ๋อ 5 ปีที่แล้วนะครับหลวงพ่อตอนนั้นก็น่าจะ80ปลายๆแล้วไหมครับ
ครับ ครับ80 ปลายๆประมาณ 88 89ครับน่าจะประมาณนั้นครับ
ปลายๆนะครับ อืม ครับครับ
อยากจะถามพระอาจารย์นิดหนึ่งว่ามาอยู่ที่นี่แล้วเนี่ยเป็นคนญี่ปุ่นหรือยังครับตอนนี้
ตอนนี้เหรอครับจะเริ่มแล้วครับจะเริ่มเพราะว่าพอเวลากลับไปที่
บุคลิกลักษณะ
ครับพอเวลากลับไปที่เมืองไทยเรารู้สึกว่าเอ๊ะอยู่ยากวุ่นวาย
อยู่ยาก
อืม
แต่ที่นี่อยู่เราสงบครับเพราะเราเคยอยู่กันนี่คือไม่วุ่นวายกับใครแล้วไปอยู่ที่เมืองไทยเรารู้สึกว่าที่นู่นวุ่นวายมาก
เออ อืม อืม
อยู่ที่นี่เราสงบมากกว่าแล้วคุ้นเคยมากกว่าที่จะอยู่ที่เมือง
ระเบียบวินัยกติกา
ครับแล้วระเบียบวินัยการดีกว่าหมดเลยครับ
อืมอืม
คนญี่ปุ่นมีระเบียบวินัยมากใช่ไหมครับ
มากกว่าครับ
ครับ
อืมอืม
การ
ดูเหมือนจะอึดอัดใช่ไหมตอนแรกๆนี่
ครับครับใช่เพราะว่าเราเคยอยู่กับ
สบายสบาย
ความสบายๆ
อืม
อืม
พอมาอยู่ที่นี่เราก็ได้เงียบสงบแล้วก็อยู่กับระเบียบเราก็รู้สึกว่าเราปรับตัวได้แล้วเข้าแล้วก็จะได้ดีกว่า
ครับ
บุคลิกลักษณะคนญี่ปุ่นเป็นยังไงบ้างครับ
บุคลิกลักษณะคนญี่ปุ่นนะครับเป็นคนเอาจริงเอาจังครับ
อืม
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 ทำงานมีระเบียบมีวินัยมากครับ
อืมอืม
ครับ โอ้ผมก็
ตรงไปตรงมาชัดเจน
ตรงไปตรงมาครับ
ไม่โกหกใช่ไหมครับบอกคนญี่ปุ่นส่วนใหญ่ไม่โกหก
ครับไม่โกหกแต่ว่ามันก็มีบ้างเป็นบางส่วนครับ <laughs> เดี๋ยวนี้ครับแต่ว่าส่วนมากก็จะเป็นอย่างนั้นครับ
มีบ้างครับ จะว่าไปแล้ว
คนไทยหรือเปล่า
<laughs>